รวดเร็ว ชัดเจน รอบด้าน เข้าถึงทุกพื้นที่ กับเรา ซี เค News
เราไปดูสถานการณ์ไฟป่ากันที่จังหวัดอุทัยธานี จังหวัดอุทัยธานีเกิดไฟป่าลุกโหมวนอุทยานเขาหลวงควบคุมยังไม่ได้ ซึ่งสถานการณ์ไฟป่าในพื้นที่จังหวัดอุทัยธานีเกิดไฟป่าขึ้นล่าสุดบนเทือกเขาหลวง สูงชันในพื้นที่ตำบลโคกหม้ออำเภอทับทันจังหวัดอุทัยธานี ซึ่งอยู่ในเขตวนอุทยานเขาหลวง เร่งนำเจ้าหน้าที่ของวนอุทยานเขาหลวงร่วมกับชุดฐานปฏิบัติการป้องกันไฟป่า จากสำนักงานบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ สิบสอง รวม สิบหก นายเร่งเข้าดับไฟป่าอย่างเร่งด่วน
เป็นยังไงครับ
แต่ยังควบคุมไฟป่ายังไม่ได้
ไฟป่า
ไฟมันเกิดตีสามครับ
ทำให้ แต่
อืม
ทำแนวกั้นไฟและบล็อกไฟ
ก็เกิดบนยอดเขา
อืม
ให้อยู่ในวงจำกัดของป่า
พวกล่าสัตว์
ครับ
ถูกไฟไหม้ไปแล้วประมาณหนึ่งร้อยไร่
ป่าของป่าอะไรอย่างเงี้ย
เตรียมระดมพลเข้าดับต่อไปในวันพรุ่งนี้
ใช่มันลุกลามลง นะครับตรงนี้ เราก็ทำแนวเป่า
ที่จังหวัดอยุธยาผู้สื่อข่าวได้รายงานว่า
ตั้งแต่ตีสี่นะครับยก
อ่า
จากการตรวจสอบไฟป่าหลังจากรับแจ้งจากชาวบ้าน
หม้อเอารถน้ำมาบล็อก ความเสียหายชาวบ้านเข้าบ้านคน
มาว่าได้เกิดควันไฟป่า
อืม
ตอนนี้เรา save ข้างล่างได้หมดแล้ว
ซึ่งเกิดขึ้นอยู่หลายจุดบนเทือกเขาหลวง
ข้างบนเราทำแนวขึ้น ยังข้างหลังเขานะครับที่
เขตวนอุทยานเขาหลวงกรมอุทยาน
ลงมา
ครับ
แห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
กำลังเห็นมีไฟอยู่ข้างหน้าหนึ่ง
จนเกิดท้องฟ้ามืดครึ้ม
กำลังเราถูกแบ่งแล้ว
ไปด้วยควันไฟและฝุ่น
ถ้าถ้าเนี่ยเกือบห้าสิบถึงร้อยไร่แล้วตอนนี้
พีเอ็มสองจุดห้าบนเทือกเขาเป็น
อืม
นะที่ไหม้นะ
บริเวณกว้าง
เห็นมีอยู่
ในพื้นที่ของตำบลโคกหม้ออำเภอทับทันจังหวัดอุทัยธานี
ลามตั้งแต่นู่นตั้งแต่ตีสาม มันมันลามต่อเนื่องแต่ hotspot อะสามจุดสามจุดความร้อนที่ได้
ซึ่งได้พบกับนาย ทิติพลดวงแก้ว หัวหน้าวนอุทยานเขาหลวงกำลังนำกำลังเจ้าหน้าที่วนอุทยาน
การการล็อกไฟไว้นะเพราะมันเป็นพื้นที่สูงชัน
อืม
เขาหลวง สิบเอ็ด นาย และเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการฐานการป้องกันไฟป่าจากสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ สิบสอง อีก ห้า นาย รวมเป็น สิบหก นาย เข้าไปพื้นที่เพื่อจะดับไฟป่าอย่างเร่งด่วน ซึ่งนายทิติพล หัวหน้าวนอุทยานเขาหลวงเปิดเผยว่า ตรงนี้ที่เราอยู่คือบริเวณวนอุทยานเขาหลวงอยู่บริเวณบ้านเนินฟักทองหมู่ที่สี่ ตำบลโคกหม้อ อำเภอทับทัน ซึ่งอยู่ในเขตของวนอุทยานเขาหลวง ซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบดูแลพื้นที่และได้รับแจ้งจากองค์การบริหารส่วนตำบลโคกหม้อว่าได้เกิดไฟป่าขึ้นมาตั้งแต่เวลาตีสามเป็นต้นมาและขยายวงกว้างอย่างต่อเนื่องและสามารถจับจุดฮอตสปอตซึ่งสามจุดในพื้นที่ตำบลเดียวกันโดยไฟได้
ตอนนี้เราทำแนวกันไฟขึ้นไปสันเขานะครับ
ไหม้บนยอดเขาลุกลามลงไปไกล
อ่าครับ
พื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้หมู่บ้านของชาวบ้านและสาเหตุระบุได้
เราทำแนวกันไฟบล็อกบล็อกไฟไปเรื่อยๆนะครับให้ไฟอยู่ในแนวการควบคุมของเรานะครับ
อย่างแน่นอนว่าเป็นฝีมือของมนุษย์ พวกพาล่าสัตว์ขึ้นไปจุด ข้างบน
เราใช้เครื่องเป่า
โดยไม่มีการ
อัดนะครับ
จากนั้นพื้นที่เกษตรจึงได้มีการข้างบน
เพราะว่าไฟมันจะ จะลงมาเรื่อยๆ
ซึ่งทางองค์การบริหารส่วนตำบลโคกหม้อได้บล็อก
เครื่องเป่า
เรื่องไฟที่จะลงมาบ้านเรือนราษฎรตั้งแต่ตีสามตีสี่แล้ว ตรงนี้เซฟไว้ได้หมดแล้ว แต่ไฟป่าที่เกิดขึ้นณขณะนี้ลุกลามอย่างหนัก
วันนี้คงไม่ทันแล้วครับเพราะว่ามันสูงมากเพราะกำลังเรามีสิบกว่านายเอง
และอยู่ในพื้นที่สูงชัน
สิบห้านายแล้วครับ
ซึ่งได้มีการถอนกำลังจากจุดเกิดไฟป่า
จุดจุดไล่มาเลย
จากไฟป่าจากเขต
เยอะไปไล่จุดเลย จะได้เห็นไฟหน่อย
พื้นที่อำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์อยู่ในเขตวนอุทยานเขาหลวงเหมือนกัน
เราไม่ชิงเผาเราทำแนวกัน
ซึ่งวนอุทยานเขาหลวงกินพื้นที่สองจังหวัดคือจังหวัดอุทัยธานีและจังหวัดนครสวรรค์
เราไม่ชิง
ซึ่งใช้กำลังเจ้าหน้าที่ทำการดับไฟป่ารวมกว่าเจ็ดสิบนายที่เกิดไฟป่าในพื้นที่อำเภอลาดยาวแต่ด้วยความจำเป็นที่มาล่าสุดมาเกิดไฟพื้นที่อำเภอทับทันอย่างหนักเช่นกันซึ่งไฟป่าได้เผาผลาญพื้นที่ป่าไปแล้วกว่าร้อยไร่จึงได้ถอนกำลังเจ้าหน้าที่วนอุทยานเขาหลวงสิบเอ็ดนายและเจ้าหน้าที่จากชุดปฏิบัติ
นี่ไฟมันขึ้นตรงนี้
การป้องกันไฟป่าที่สองสำนักงานบริหารอนุรักษ์ที่สิบสองอีกห้านายรวมเป็นสิบหกนายเร่งเข้าดับไฟป่าที่เกิดขึ้นในพื้นที่ของวนอุทยานเขาหลวง เพื่อเป็นการเร่งด่วนเพื่อให้สามารถป้องกันไฟไว้ได้ จึงต้องเปลี่ยนแผนเป็นการเร่งทำแนวป้องกันไฟซึ่งได้เร่งทำการแนวป้องกันไฟบล็อกไม่ให้ไฟอยู่ในวงจำกัดและวันนี้เมื่อถึงช่วงค่ำคงต้องหยุดดำเนินการไปก่อนแต่เจ้าหน้าที่พักแรมค้างคืนเพื่อเฝ้าดูสถานการณ์ไม่ให้ลุกลามเข้ามาใกล้เคียงบ้านเรือนของประชาชนที่อาศัยอยู่ในที่ลาดเชิงเขาสำหรับเข้าดับไฟเป็นไปด้วยความยากลำบากนั้นยังได้มีการติดต่ออากาศยานเพื่อมาช่วยดับไฟในครั้งนี้และได้รับการแจ้งมาจากผู้อำนวยการสำนักงานบริหารอนุรักษ์ที่สิบสองว่าฮอยังติดภารกิจดับไฟในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ อย่างน้อยต้องรออีกสองวันจึงจะสามารถมาสนับสนุนดับไฟป่าและประสานไปยังนายอำเภอทับทันและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
จุดจุดไล่ไปเลยบอกว่าผมเยอะไปไล่จุดเลย จะได้เห็นไฟหน่อย
ให้รวบรวมพลจิตอาสาอาสาสมัครดับไฟป่าเข้ามาสนับสนุนในวันพรุ่งนี้อีกด้วย
เราไม่ชิงเผาเราทำ